เราลองมาดูกันหน่อยนะครับว่า 12 ตระกูลที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วทรมานต่างกันยังไง อาจจะลองจัดเป็นกลุ่มๆดูไหมครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น กลุ่มแรกที่ดูจากเอกสารและเห็นชัดๆ คือกลุ่มที่ทรมานจากการต้องกินของแปลกๆ ของไม่ดี มีตระกูลไหนบ้างครับ กลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้นะคะ เอกสารระบุไว้ 3 ตระกูลค่ะ คือ 1. วันตาสาเปรต พวกนี้ว่ากันว่าจะกินได้เฉพาะน้ำลาย เสมหะ หรืออาเจียนเป็นอาหาร
โห
ค่ะ 2 คือกูณปราทเปรต กลุ่มนี้จะกินซากศพ ทั้งศพคนซากสัตว์เป็นอาหาร และ 3. ขู่ถะคาทเปรต ซึ่งกินอุจจาระเป็นอาหารค่ะ
อือหือ
จะเห็นว่าความทุกข์ของกลุ่มเนี้ยคือเน้นไปที่ความน่ารังเกียจขยักขยงของสิ่งที่ต้องกินเข้าไปเพื่อประทังชีวิต ซึ่งตามในของเอกสารนะคะ อาจจะเชื่อมโยงกับกรรมที่เกี่ยวกับความไม่สะอาด หรือการกระทำที่มันน่ารังเกียจในอดีตชาติค่ะ
ฟังดูแค่คิดตามก็รู้สึกแย่แล้วนะครับ ทรมานมากๆ แน่ ๆ กลุ่มถัดไปน่าจะเป็นพวกที่มีข้อจำกัดทางร่างกายหรือเจ็บปวดทางกายโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ก็มีความทุกข์ที่ชัดเจนต่างกันไปอีก อย่างเช่นอคิชาลุมุกเปรตตระกูลนี้คือมีเปลวไฟลุกไหม้อยู่ในปากตลอดเวลาเลยค่ะ สร้างความเจ็บปวดแผดเผาแบบรุนแรงมากๆ
ตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนสุจิมุกเปรตก็คือประเภทที่เราเพิ่งคุยกันไป คือมีปากเล็กเท่ารูเข็มทำให้กินอะไรไม่ได้หรือได้น้อยมากๆ ก็ต้องทนทุกข์กับความหิว และอีกตระกูลคือตัณหาชิตาเปรตค่ะ กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีข้อจำกัดทางกายที่ชัดเจนเหมือนสองพวกแรก แต่ทุกข์จากข้างใน คือถูกตัณหาความอยากเนี่ยบีบคั้นอย่างรุนแรงทำให้รู้สึกคิ้วข้าวหิวน้ำแบบทรมานมากๆตลอดเวลา ถึงร่างกายอาจจะดูปกติ แต่ใจนี่ร้อนรุ่มไปด้วยความอยากที่ไม่เคยพอเลยค่ะ
อืม น่าสนใจนะครับที่แยกความทุกข์จากไฟ ความทุกข์จากกินไม่ได้ กับความทุกข์จากความอยากไม่พอออกจากกันชัดเจน แล้วเอกสารได้ลงรายละเอียดไหมครับว่า กรรมแบบไหนที่ทำให้เจอความทุกข์ต่างกันขนาดนี้ เช่น พูดไม่ดียังไงถึงมีไฟในปาก หรือตระหนี่แบบไหนถึงปากเท่ารูเข็มอะไรแบบนี้นะครับ
คือเอกสารที่เราดูอยู่เนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้นนะคะว่ากรรมย่อยแบบไหนเป๊ะๆที่นำไปสู่ลักษณะเฉพาะของเปรตแต่ละชนิดในกลุ่มนี้ แต่ภาพรวมคือเน้นว่าความทุกข์พวกนี้เป็นผลจากกรรมไม่ดีในอดีต โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเบียดเบียนคนอื่น หรือความโลภความตระหนี่มากๆ แต่ถ้าจะให้รู้ชัดๆว่าการกระทำแบบไหนนำไปสู่ผลแบบไหน แบบเจาะจงเลยเนี่ย อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมจากตัวคัมภีร์เปรตวัตถุโดยตรงเลยค่ะ แต่หลักการที่เอกสารนี้สื่อก็คือ ความทุกข์มันหลากหลาย และมันสอดคล้องกับกรรมที่ทำมานะ ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
เข้าใจครับ งั้นเราไปดูกลุ่มต่อไป กลุ่มที่ 3 นี่น่าจะเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา ลักษณะที่มันผิดปกติไป หรือสภาพร่างกายที่เป็นทุกข์เอง
ถูกต้องค่ะ กลุ่มนี้ก็จะมีนิชาบกเปรต ซึ่งว่ากันว่ามีร่างกายดำสนิท เหมือนตอไม้ที่โดนไฟไหม้จนเกรียมไปเลย
ดำเหมือนตอไม้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสัตตังคาเปรต พวกนี้จะมีเล็บมือเล็บเท้ายาว แล้วก็แหลมคมเหมือนมีดเหมือนอาวุธเลยค่ะ ซึ่งอาจจะใช้ทำร้ายตัวเองหรือคนอื่นก็ได้ ถัดมาคือปัปพตังคาเปรต อันนี้คือร่างกายจะใหญ่โตมโหฬารเหมือนภูเขาเลย
ใหญ่เท่าภูเขา
ใช่ค่ะ แต่ความใหญ่นี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร กลับเป็นภาระเป็นความทุกข์ซะอีก และสุดท้ายในกลุ่มนี้คือ อังครังคาเปรต ที่มีรูปร่างเหมือนงูเหลือมตัวใหญ่ๆ
เหมือนงูเหลือม
ค่ะ ลักษณะเหล่านี้มันสื่อถึงความผิดปกติ ความน่าเกลียดน่ากลัว หรือสภาวะที่อาจจะนำความเจ็บปวดมาให้ตัวเองและคนอื่น ซึ่งก็จะถอนความผิดปกติทางจิตใจ หรือการกระทำในอดีตชาติตามในของเอกสารค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ครบ 10 ตระกูลแล้วใช่ไหมครับ เหลืออีก 2 ตระกูลสุดท้าย ซึ่งเอกสารบอกว่ามีความพิเศษแตกต่างออกไปหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองตระกูลสุดท้ายนี่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษเลย ตระกูลที่ 11 คือเวมานิกเปรต เปรตกลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษคือ กลางคืนเนี่ยต้องรับทุกข์ทรมานเหมือนเปรตทั่วไปเลย แต่พอถึงเวลากลางวันกลับได้ไปเสวยสุข มีวิมานทิพย์อยู่ชั่วคราวค่ะ
อ้าวสลับกันเหรอครับ กลางวันสุขกลางคืนทุกข์
ใช่ค่ะ ซึ่งเอกสารก็ชี้ให้เห็นว่า นี่เป็นผลของกรรมที่ทำมาแบบผสมผสานกัน คือมีทั้งบุญและบาปปนกันอยู่มาก ผลบุญก็ส่งให้ได้ไปเสวยสุขแป๊บหนึ่ง แต่ผลบาปก็ยังตามมาทำให้ต้องกลับมารับทุกข์อยู่ดี
โห ประเด็นเรื่องกรรมผสมของเวมานิกเพรตนี่ซับซ้อนดีนะครับ มันแสดงว่าไม่ใช่แค่ทำบุญสุดทำบาปสุดอย่างเดียว แต่การกระทำหลายๆอย่างมันส่งผลร่วมกันได้ แล้วตระกูลสุดท้ายล่ะครับ ตระกูลที่ 12
ตระกูลสุดท้ายคือมลิติกาเปรตค่ะ เปรตกลุ่มนี้จะมีฤทธิ์อำนาจมาก มีอานุภาพเหนือเปรตอื่นๆ อาจจะเปรียบเหมือนเป็นราชาหรือผู้ปกครองในหมู่เปรตเลยก็ได้ค่ะ สามารถบันดาลอะไรต่างๆ ได้พอสมควร
มีฤทธิ์ด้วย
มีฤทธิ์ค่ะ แต่ถึงจะมีฤทธิ์มากก็ยังคงอยู่ในภพภูมิเปรตอยู่ดีนะคะ ยังต้องทนทุกข์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่ไม่ได้หลุดพ้นไปไหน ซึ่งก็อาจจะสะท้อนถึงกรรมบางอย่างที่ให้ผลเป็นอำนาจ แต่ก็ยังมีกรรมหนักอื่น ๆ ที่ทำให้ต้องมาอยู่ในสภาพเปรตเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้น การที่จำแนกเปรตละเอียดถึง 12 ตระกูลเลย แต่ละแบบก็มีรูปแบบความทุกข์ที่เฉพาะเจาะจงต่างกันไป มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแก่นของความเชื่อนี้ครับ
ตามในของเอกสารนี้นะคะ การจำแนกที่ละเอียดแบบนี้ เป็นการตอกย้ำหลักการสำคัญเรื่องกรรมเลยค่ะ ว่าการกระทำไม่เคยหายไปไหน และผลของกรรมเนี่ยมีความยุติธรรมในตัวเอง คือตามกรอบความเชื่อนี้นะคะ คือมันมีความสอดคล้องและได้สัดส่วนกับการกระทำที่ทำไว้ ความทุกข์ทรมานแต่ละแบบที่เปรตได้รับเนี่ยถูกมองว่าเป็นผลโดยตรง และสมเหตุสมผลกับบาปกรรมประเภทต่างๆ ที่ตัวเองเคยสร้างไว้ในชาติก่อน ไม่ใช่การลงโทษแบบ สุ่มๆ หรือไม่มีเหตุผลค่ะ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ แล้วทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง อะไรคือสาเหตุหลักๆ หรือกรรมแบบไหนที่เอกสารนี้เน้นย้ำว่าเป็นเหตุให้ต้องไปเกิดเป็นเปรตในภพภูมิต่างๆ เหล่านี้ครับ
ถึงว่าเป็นสาเหตุสำคัญของการไปเกิดเป็นเปรตหนึ่งคือการกระทำอกตัญญูหรือการไปประทุษร้ายต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ หรือที่เราเรียกว่าบุพการีนะคะ การด่าว่าการทำร้ายร่างกาย ไม่เลี้ยงดูตอบแทนคุณอะไรพวกนี้ ถือเป็นกรรมหนักมากๆตามความเชื่อนี้ค่ะ
โหเน้นเรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วอีกอย่างล่ะครับ คืออะไร
อีกอย่างที่เอกสารเน้นก็คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นค่ะ การไปพรากชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์อื่น ๆ ก็ถือเป็นการสร้างบาปกรรมที่ส่งผลให้ต้องไปรับทุกข์ทรมานเหมือนกันค่ะ
แสดงว่าตามเนื้อหาในเอกสารนี้ กรรมที่เกี่ยวกับครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัว โดยเฉพาะความกตัญญู แล้วก็กรรมที่เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อชีวิตอื่น คือการไม่เบียดเบียนเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มากๆ ที่ถูกโยงกับการเกิดเป็นเปรต
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองในมุมวัฒนธรรม สังคม ความเชื่อเรื่องเปรต แล้วก็ผลกรรมที่เชื่อมโยงกับการกระทำต่อพ่อแม่ การฆ่าสัตว์ ตามที่เอกสารนี้นำเสนอมาเนี่ย มีบทบาทอย่างมากเลยนะคะ ในการปลูกฝังตอกย้ำค่านิยมสำคัญในสังคม เช่น ความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณอื่น ๆ รวมถึงการส่งเสริมให้คนมีเมตตา ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนชีวิตอื่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับความทุกข์ของเปรตพวกนี้ มันก็เลยทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ให้คนเกิดความเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็หันมาทำความดีสร้างบุญกุศลแทนค่ะ
เข้าใจเลยครับ สรุปจากการคุยกันวันนี้ จากเอกสารว่าด้วยเรื่องเปรต 12 ตระกูลนะครับ เปรตก็คือภพภูมิของคนที่ต้องไปชดใช้กรรมไม่ดีในอดีต มีลักษณะทางกายที่สื่อถึงความทุกข์ โดยเฉพาะความอดอยาก แล้วความเชื่อนี้ยังแบ่งเปรตออกเป็นถึง 12 ตระกูลเลย ซึ่งแต่ละตระกูลก็เจอความทุกข์ในรูปแบบที่ต่างกันไป สะท้อนถึงความ จำเพาะเจาะจงของผลกรรมที่ทำมา
ใช่ค่ะ และข้อคิดสำคัญที่เอกสารนี้เหมือนจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ การให้ความสำคัญกับการสร้างบุญกุศล โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติตัวให้ดีต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ รวมถึงการมีเมตตา ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ซึ่งตามกรอบความเชื่อที่นำเสนอมาเนี้ยก็ถือเป็นทางที่จะหลีกเลี่ยงการไปเกิดในภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างเปรตนี่แหละค่ะ
ครับ เป็นการเจาะลึกที่ให้ทั้งความรู้เกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็แง่คิดทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆเลยครับวันนี้
ค่ะ เอกสารนี้ได้จำแนกประเภทของเปรตความทุกข์ไว้ค่อนข้างละเอียดนะคะ เชื่อมโยงกับผลกรรมที่ทำมาชัดเจน ซึ่งก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในระบบความเชื่อแบบนี้ ถ้าจะลงลึกไปกว่าที่เอกสารบอกเนี่ย การกระทำที่มันเฉพาะเจาะจงแบบไหนกันแน่ ที่อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ในแต่ละรูปแบบที่เราคุยกันไป หรือถ้ามองกว้างออกไปอีก ความเชื่อเรื่องผลกรรม ชีวิตหลังความตาย ในวัฒนธรรมอื่น ๆ ทั่วโลกเนี่ยมีความคล้ายหรือต่างกันยังไงในการอธิบายผลของการกระทำในโลกนี้ อันนี้ก็เป็นคำถามเปิดที่ น่าสนใจที่อาจจะลองนำไปสำรวจหรือขบคิดกันต่อได้ค่ะ